สวัสดีค่ะ Pimmy Channel ค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมแปลงหอมแดงอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หอมแดงเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษนะคะ ที่ปลูกหอมแดงก็คือพื้นที่ของอำเภอยางชุมน้อยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ที่แปลงหอมของอำเภอยางชุมน้อยนะคะ แล้วก็อำเภอกันทรารมย์แล้วก็อำเภอราษีไศลนะคะ เป็นพื้นที่ที่ปลูกหอมแดงโด่งดังของจังหวัดศรีสะเกษเป็นพืชเศรษฐกิจของศรีสะเกษนะคะเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยคือแปลงหอมแดงทั้งนั้นนะคะ สวยงามไหมคะพี่น้องงามบ่ค่ะนี่ค่ะใส่เบื้องต้นหอมแดงนะคะนี่ใกล้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะนี่สวยงามมากเลยนะคะ หอมแดงก็มีประโยชน์มากมาย เก็บเกี่ยวพร้อมกับเกี่ยวข้าวนะคะเนี่ยนี่แปลงหอมแดงสวยงามอลังการงานสร้างนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิงแปลงหอมไกลๆเด้อค่ะ อันนี้แปลงหอมแดงที่ปลูกประมาณสิบวันนะคะนี่นะกำลังขึ้นได้สิบวันนะคะห้าสิบแปดวันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะพี่น้อง งามเนาะสิบวันนะคะ อายุของแปลงสองแปลงนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกแปลงนี้เพิ่งปลูกเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เพิ่นกำลังปลูก ให้ดูสดๆเลยนะคะ พี่น้อง ให้ดูหอมของดีเมืองศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง อันนี้คือแปลงหอมแดงที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะนี่นี่ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องเพิ่นนะคะว่า เตรียมดินโดนปันไหนนอปลูกปลูกหอมแดงนี่ค่ะ
ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ครับ ถ้าบ่มีฝนมา
ค่ะ แล้วก็ปลูกเลยบ่
แม่นครับ ก็สิมีการไถ มีการหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนครับ ค่อยปลูก
ปลูกโดนปันไดจะเก็บเกี่ยวเป็นหัวหัวนั่น
อ่า ช่วงประมาณ ประมาณอย่างเต็มที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้ามื้อ
ห้าสิบห้ามื้อก็เก็บแล้วก็ขายเนาะ
ครับผม
ส่งออกน้ำได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ส่งออกประเทศใดเนาะ
มีศรีลังกา มี มีศรีลังกา มีเนปาล มี อั่น มีอินเดีย
โอ้นี่โซนประเทศเอเชียเฮาเนาะ
ครับครับ
โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูพี่น้อง บ้านยางชุมใหญ่ บ้านชุมใหญ่กำลังปลูกหอมแดงด้วยค่ะพี่น้องนี่พากันมาเก็บหอมกันเลยเห็นพอดีกันเลยมาพาพี่น้องมาเบิ้งนะคะมันปลูกหอมให้บ่นี่ ปลูกหอมแดง เพื่อเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง เห็นบอกมันพากันปลูกหอมมวนซืนห่อแซวเนาะค่ะเนาะมวนบ่ยายทั้งมวนทั้งได้เงินเนาะมื้อนี้ก็บ่แดดพร้อมอากาศดีลมว่อยๆกำลังสิเข้าหน้าหนาวเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่มันปลูกหอมมันปลูกไวๆค่ะนี่ ค่ะมือแต่มืออาชีพด้วยค่ะนี่ มีแต่มืออาชีพปลูกไว้แห้งจะไปเบิ่งทางหนาเนาะค่ะเนาะ โอ้เป็นลอกเป็นลอกให้เป็นเป็นแปลงเนาะค่ะนี่ นี่เขาทำเป็นแปลงเป็นแปลงนะคะ พี่น้องนี่โอ้เพิ่นเพิ่น คล้ายๆรถดำหน้ามันบ่ค่ะนี่
อีกแค่นากสินเอาออกไปจำหน่ายแล้วบาทนี่
ค่ะค่ะโอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งปลูกหอมด้วยค่ะพี่น้อง มาดูบรรยากาศจริงในการปลูกหอมแดงของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง เห็นบอกมันปลูกเนี่ยปลูกไว้คือดำหน้าแหละค่ะผู้ใดเป็นคนอีสานก็สิฮู้เนาะก็สิเคยปลูกหอมนะคะ พี่น้อง นั่น เสียบปั๊บปั๊บประเทศฮู้คือคือรถดำหน้ามันบอกคะ เพราะว่ามีฮู้นำนี่ มีฮู้มีระยะจักเม็ดเนาะค่ะ จักเม็ดความห่างค่ะนี่
เอาที่ละ
ซักเอาบ่คะคือว่าเพิ่นมีในเครื่องคือคือรถดำหน้าแม่นบ่คะ
เป็นเหล็กเป็นเหล็ก
อ๋อเป็นเหล็กบ่คะ โอ้เป็นเหล็กกลิ้งไปเหมือนดำนานะคะ พี่น้องเห็นบ่นั่น โอ้ยอ๋อนั่นบ่คะ มันก็จะมีช่องช่องความห่างเห็นไหมเป็นรูๆก็จะเอาหัวหอม ใส่ลงไปใส่ลงไป มันก็จะไวนะคะ บ่ต้องเอานิ้วโป้งมือสักคือเฮาดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายไวค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ หนูต่อหลายคลิป